ครับสวัสดีครับแฟนเพจ Facebook YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถเข่าไม้นะครับเป็น L3408 ครับ3ขนาด34แรงม้านะครับ รถคันนี้เครื่องเกียร์ดีปั๊มดีนะครับไฮดรอลิกดี ยางดี4เซนนะครับพร้อมใช้งานครับอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ รถสวยๆครับสีเดิมครับพร้อมใช้งานครับ เกียร์ปั๊มดีครับ ไปหาใส่การใช้งานอยู่ บ่ผิดหวังครับคันนี้ รถสวยนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับเครื่องเกียร์แน่นๆเลยครับเกียร์บ่หอนนะครับ ขอขายตามสภาพนะครับ บ่ผุนะครับบ่ผุบ่เหลืองนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับ สนใจโทร0644049068ครับ0644049068ครับ ดูรถได้อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สีเดิมนะครับ สวยครับ บ่เหลืองบ่ผุนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดนะครับยางสวย4เส้นครับ ค่าบ่แตก ไปผ่านติมนะครับ เป็นผ่าน6ครับ ผ่านใส่ได้อีกโดนเลยครับผ่านกำลังเปลี่ยนใหม่ครับ ถ่ายแห้งๆครับบ่มีรั่วซึมครับ รถสีเดิมนะครับบ่ได้เฮ็ดสีครับ สีเดิม สีเดิมทั้งนั้นครับ ไปหาใส่การใส่งานครับโทรเลยครับ0644049068 0644049068ครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ รถสวยๆครับ รถสวยรถเดิมครับ บ่ได้ยอมแม่บ่ได้แต่งแต้มสีครับ เครื่องเกียร์ปรับดีครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ไถงบหน่อยครับ หาไปใส่การใช้งานครับของเจ้าของครับ เกียร์ดีนะครับบ่หอนครับ ไว้เลยครับ ไปเลยครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ ไอเด็กไปใช้งานพร้อมผิดหวังครับคันนี้ครับพร้อมใช้งานทุกระบบครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีโฟวินใช้งานได้ปกติครับ